สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ นี่เวลากินส้ม ส้มทุกชนิด อย่าทิ้งเปลือกเด็ดขาด เพราะว่าสามารถทำน้ำหมักไล่แมลงได้ พวกเปลือกเขาจะมีน้ำมันหอม ระเหยอย่างที่บอก สรรพคุณที่ดี เนี่ยเอามารวมกัน พวกเนี้ย ให้ได้3 กิโลต่อน้ำตาลทรายแดง1 กิโล หมักเอาไว้15 วัน 1 เดือน กรองเอาแต่น้ำใส่น้ำให้ท่วมๆนะ กรองเอาแต่น้ำแล้วก็ใส่1 แก้วกาแฟน้ำ 1.5 ลิตร ผสมกัน แล้วก็ลดราดลงดิน หรือจะฉีดพ่นตามใบก็แล้วแต่ ไม่ซีเรียส แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนนะจ๊ะ พี่คนนี้นั้นมีแต่ให้ เจ้าใช่ไหมไม่เคยให้พี่ อยากได้อะไร หาให้ ทันที ให้เจ้ามากอย่างนี้ ไม่ดีอีกหรือแม่คุณ เป็นคนชอบร้องเพลงผู้ชาย <laughs> พี่อันนี้เม็ดเอามาปลูกเอามาเพาะ ใครชอบกินอะไรก็หามาปลูกนะจ๊ะ เข้าใจไหม เนี่ยทำอย่างเงี้ยง่ายๆเลย ของเรานะ มีน้ำหมักเศษอาหารอยู่แล้วใช่ป่ะ ใส่เลยเนี่ย อย่างเงี้ย เนี่ย ใครจะหั่นให้ชิ้นเล็กๆก็ได้ แต่ ไม่ต้องห่วงหรอก เขาได้น้ำหมัก เศษอาหาร โอ้ยเดี๋ยวก่อน พอดีโหลด คลิป ตัดต่อ KineMaster อยู่ เนี่ยพอ โหลดเสร็จมันก็จะแบบโฆษณานู่นนี่นี่นั่นอ่ะ เสียงดังสนั่น <laughs> นี่นะ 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 แบบนี้นะ นี่ใส่แบบนี้ แล้วก็ น้ำตาลทรายแดง อันนี้แบบนี้แค่นี้มันก็สามารถใส่สักครึ่งกิโลก็ได้ เข้าใจป่ะ แต่ของเรามีน้ำหมักเศษอาหารแล้วตักใส่แล้วทุ่มๆเนี่ยหมักแล้ว ง่ายไหมเพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนทำน้ำหมักเศษอาหารไว้ก่อน1 ถังใหญ่ๆเลย เอาไว้หมักนู่นหมักนี่หมักนี่หมักนั่น เพราะการหมักมันต้อง ใช้จุลินทรีย์ใช่ไหม อย่างน้ำตาลเนี่ยเป็นอาหารจุลินทรีย์ไง เพราะฉะนั้นถ้ามีถังน้ำหมักแล้วก็ไม่เปลืองน้ำตาลทรายอีกต่อไป เอา นั่นมันไหนวะ เดี๋ยวก่อน เลอะเทอะเลอะเทอะ เลอะเลือน ลืมนู่นลืมนี่ลืมนี่ลืมนั่นพวกเรา ชีวิตมันก็เป็นเงี้ยเฒ่าลงทุกวันทุกวันทุกวัน สุขภาพร่างกายก็ ชะลอได้ก็ชะลอนะจ๊ะเพราะว่า ยังไงธรรมชาติของสิ่งมีชีวิตมันก็เสื่อมถอยไปตามกาลเวลาเนี่ยตักเลย หมัก ง่ายไหมนี่วิธีการหมักของเรา ไม่ต้องเปลืองน้ำตาลทรายอีกต่อไป ใส่ทุ่มๆเลยนะ น้ำหมักชั้นดี เวลาเราจะใช้เราก็จะเติมเอาน้ำมาเติมในเนี้ยให้เต็มๆแล้วก็รดราดไปตามอุ้ยมันสำปะหลังของอ้อยสาวอ้อย น้องอ้อยให้มายังหาที่ลงไม่ได้เลยนะ ยังหาหม่องให้ลงไม่ได้เลย แต่ ปัญหาก็คือ หอมแบ่งอะ ยุบหายไปเกือบหมดแล้วนะเนี่ย เกี่ยวกับดินหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเนี่ยดูสิของสาว น้องอ้อยให้มานะ ไม่รู้มันไม่ค่อยถูกกับ ไม่หรอก ปัญหาของเราอาจจะเป็นที่ดินก็ได้ ปลูกไปเรื่อยๆหน่อยก็พัก อันเนี้ย นะหมักแล้ว เรียนรู้กันไปเรื่อยๆชีวิตพวกเราอ่ะคนรักการปลูกลงคลิปไปเรื่อยๆไม่ต้องไปสนใจยอดวิว เข้าใจปะ เมื่อถึงเวลา กลุ่มคนรักการปลูกจะมาเจอช่องพวกเราเอง อันนี้ต้นเขายังเล็กๆอยู่นะอันนี้ซื้อต้นพันธุ์มานะจ๊ะกุยช่ายเมื่อก่อนเนี้ยน้อง A9 9 เกษตรอินทรีย์ให้เรามาต้นกุยช่ายแต่เราไม่ค่อยได้ดูแลจริงๆเขาจะตายยากมากนะ กุยช่ายเนี่ย อันนี้เขาชอบแดดแต่ต้นเนี้ย มันโดนแต่แสงแดดไม่ค่อยจะโดนหรอก อุ้ยเหนื่อย อันนี้มันปู เนี่ยเป็นดินเก่านะอันนี้ที่เอาเม็ด เนี่ย ใครที่ชอบกินเปรี้ยวๆต้องปลูกไว้นะ เม็ดของส้มจี๊ด อันนี้ดินเก่า ดินเก่าถ้ามันเป็นกรดมากๆนะเพาะอะไรก็ไม่งอกไม่ขึ้น แต่ถ้าเป็นคือปลูกนู่นปลูกนี่ หรือเราจะรดน้ำหมัก มากเกินไปก็ไม่รู้เนี่ย หอมแบ่งของสาวอ้อย มองอื่นก็เป็นนะ ไม่รู้เกิดจากสาเหตุอะไรเหมือนกัน ได้แต่อาจจะ maybe or maybe not นี่นะ เพนไว้ไง เวลามันงอกมาแล้วค่อยแยก นี่ ส้มจี๊ดส้มจี๊ด นี่ คือจริงๆอ่ะ อย่างที่บอกเราเป็นคนที่ชอบกินเปรี้ยวมาก ติดพ่อ เวลาพ่อทำอาหารนะพ่อเราเป็นคนอุบลอำเภอน้ำยืน เราไม่ได้ไปโตที่นั่นไง เรามาโตที่ปทุมธานี พอพ่อมาเจอแม่ ที่ ปทุมธานี สาวมอญ แม่เป็นสาวมอญ เดี๋ยวต้องเอาดินมากลบๆใส่หน้าหน่อย สาวมอญแม่เมย คนเรานะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนอยู่ห่างกันอยู่มองไหนถ้าเป็นคู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกันหรอก อันนี้ เอาตัดปักชำ พวกนี้จะเป็นต้นอะโวคาโดนี่ก็อะโวคาโดพอ ซื้อมากินแล้วมันไม่มีที่ปลูกเข้าใจป่ะ คืออย่างเงี้ย อันนี้เป็น ใบมะขามนะเป็นปุ๋ยได้เป็นอย่างดี นี่มีกรดอ่อนๆเหมาะที่จะเป็น ปุ๋ยให้กับพวกบอนสีไม้ด่างนะ น้องโอนบอก เนี่ยเห็นป่ะ เนี่ยเขาจะเริ่มแตกแล้ว คือพวกเมล็ดพันธุ์พืชเนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะแตกออกมาแล้วก็ผุดโผล่มาแบบนี้ อันนี้เป็น กิ่งของมะม่วงหาวมะนาวโหที่เราบอกสามารถตัดกิ่งปักชำได้นี่ก็แตกมาเห็นปะ นี่ก็ใช่ นี่เอามาวางๆคือปลูกเสร็จแล้วก็ไม่มีที่จะลงนี่ แต่ใครชอบกินก็มีพื้นที่นะ อันนี้คือก้นของเขา ก้นเขานะนี่ก้นเขานะ วางนี้ก็ได้อ่ะ หรือจะทำอีกคลิปหนึ่งดี นี่ทำให้ดูด้วยทำให้ดูก่อนวางแบบนี้แหละ กดลงไปไม่ต้องไปแช่น้ำให้รากงอก เพราะวางตรงเนี้ย คือเมล็ดพันธุ์พืชเนี่ย เราจะไป ปลูกไปเพาะ ก่อนก็ได้แล้วแต่เลยแล้วแต่สะดวกแล้วแต่ถนัด การที่เขาเจริญเติบโตได้นี่เขากินอาหารจากไหนรู้ป่ะจากตัวเขาเอง เขาจะกินอาหารจากตัวเขาเองก่อน เข้าใจป่ะ แล้วพอรากงอกเขาก็จะกินพวกอาหารที่อยู่ในดินธาตุอาหารเนี่ย เรียนรู้กันไปนะจ๊ะ เนี่ยวางแบบนี้นะ อันนี้เป็นท้าย วางแบบนี้ วางไปเลย รดน้ำให้นี่ชื้นๆหน่อย เนี่ยอย่างเงี้ย เริ่มแล้ว เอามาวางไว้ เริ่มแตกแบบนี้ เวลาวางก็ต้องวางให้ถูกๆด้วยนะ เข้าใจป่ะ บางคนเขาไม่รู้ว่าวางตรงไหน ใช้ส่วนไหนวาง อะไรแบบนี้เนี่ย นี่ก็เริ่มแตกแล้ว นี่ เนี่ยวาง เดี๋ยวเขาก็จะแตกออกมาตรงนี้ เนี่ยวางเงี้ย กดลงไปหน่อยนึงก็ได้ เนี่ยใช้มือกดไป เดี๋ยวเขาก็จะงอก ชอบกินสายพันธุ์อะไรก็ซื้อมาปลูก แค่นั้นเองไม่ยาก นี่นะหมักไว้ จำไว้นะว่า1แก้วกาแฟ แล้วก็ใส่กรองใส่น้ำ1แก้วกาแฟ แล้วก็น้ำ 1.5 ลิตร แล้วก็ใส่ไปเลย โหนี่เหนื่อยนะเนี่ย เหนื่อย เพราะว่ากวาดรอบบ้านไปละ แต่ยังกวาดไม่หมด แล้วก็ นี่ ข้อเข่า ใครที่ไม่เคยเป็นข้อเข่า เจ็บข้อเข่า ข้อเข่าเสื่อมจะไม่รู้นะว่าเวลามันเจ็บเนี่ย เจ็บมากนะฮะ ลุกเข้าห้องน้ำจากเตียง ไม่กี่ก้าวหรอกที่จะถึงห้องน้ำ แต่ทำไมมันเหมือนห้องน้ำไกลไกลนี่ ถ้าเจ็บนะ ซึ่งหมอเองเขาก็ไม่รู้ เพราะหมอไม่ได้เป็น ต้องให้หมอกระดูกเป็นข้อเข่าเสื่อม แล้วหมอถึงจะเข้าใจและรู้ซึ้งถึงผู้ป่วยที่เป็นข้อเข่าเสื่อมแล้วมีอาการเจ็บนั่นแหละ ใช่ป่ะ หมอเขาเรียนมาไง เขาก็จะไม่รู้หรอกว่าอาการเจ็บมันเป็นยังไง เหมือนหมอผู้ชายทำหมอสูทำคลอด หมอก็ไม่รู้หรอกว่าอาการเจ็บท้องเนี่ย เจ็บท้องคลอดมันเป็นยังไง หมอเขาไม่รู้นะ ส่วนหมอผู้หญิงที่มีประสบการณ์น่ะ นั่นแหละ หมอผู้หญิงจะรู้ดีว่าอาการเจ็บท้องก่อนคลอดมันเป็นยังไง เข้าใจไหม เราถึงบอกว่าคนที่ไม่เคยเป็นข้อเข่าเสื่อม จะไม่รู้เลยว่าอาการเจ็บมันเป็นยังไง ทรมาน ทรมาน อันเนี้ยหมอก็ห้ามแล้วว่าห้ามนั่งงอเข่า งั้นยืดก็ได้ นั่งแบบยืดๆก็ได้อ่ะสองขาเลย <laughs> เนี่ย คือร่างกายของมนุษย์มันก็จะเสื่อมไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะเป็นไปตาม เวลาตามกาลเวลาไงเหมือนต้นไม้เห็นไหมมันก็จะแบบ มีการหมดอายุไขมันเป็นสิ่งมีชีวิตก็ต้องมีการหมดอายุไข แล้วพวกเรานะที่ทำช่องอยู่เนี่ยสักวันเราก็ต้อง ชีวิตก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลง เข้าใจใช่ไหมเนี่ยมันไม่มีอะไรแน่นอนเราจะพูดแล้วก็ย้ำอยู่เสมอว่าชีวิตพวกเรามันไม่มีอะไรแน่นอนเลย จริงๆถ้าเราดำเนินชีวิตอยู่ในกรอบของกฎหมาย ชีวิตเราก็จะสบายในบั้นปลาย ไม่ต้องหวาดระแวงกลัวโดนตำรวจจับกลัว ใครมาจับผิดว่าเราทำผิดกฎหมายอยู่ชีวิตการดำเนินชีวิตของเรามันจะมีความ สุข ถึงแม้จะทุกข์ในการดิ้นรนมาทำมาหากินทำมาหาเงินอะไรเงี้ย ก็ เราอยากบอกให้ใช้ชีวิต พอเพียงเพียงพอ ดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงเพราะ ทุกคนย่อมมีวันหมดอายุไข ไม่ว่าคุณจะรวยล้นฟ้ามหาเศรษฐี มากมายแค่ไหน คุณก็เอาไปไม่ได้เลยสักอย่าง สิ่งรอบตัวทรัพย์สมบัติพัสถานอสังหาริมทรัพย์สังหาริมทรัพย์ต่างๆมันทำให้เรามีชีวิตสะดวกสบายในช่วงที่นี้ที่เรามีลมหายใจนี่แหละ ใช่ไหมแต่ ทรัพย์สมบัติ ที่สร้างกันน่ะให้ใครลูกหลานเหลนโหลนไง ไม่ได้มีใครเป็นเจ้าของที่แท้จริงหรอกมีแต่เปลี่ยนเจ้าของเปลี่ยนมือไปเรื่อยๆอีกไม่นานรุ่นเราก็จะหมดอายุขัยไปเหมือนปู่ย่าตายายพ่อแม่ มันเป็นสัจธรรมของชีวิตมนุษย์ เหมือนการเราทำช่อง ปลูกผักกลุ่มปลูกผัก ให้จำไว้ว่าทุกวันนี้ มันจะมีซับผีวิวปั่น คอมเมนต์หน้าม้ามายาโซเชียล เข้าใจใช่ไหมเข้าใจที่พูดไหม ซับผีวิวปั่นคอมเมนต์หน้าม้ามายาโซเชียล มันก็เป็นแค่โลกมายา ในโซเชียล ที่ มีคนสามารถทำคลิป แหกตาประชาชนก็ได้ หลอก นู่นหลอกนี่หลอกว่าปลูกวิธีนู้นวิธีนี้ ไปดูคลิปต่างประเทศสิ เราว่ามันเฟกเยอะ แต่ปัจจุบันนี้คลิปของใครที่เป็น AI มันก็มีการตรวจสอบแล้วก็มีการติดป้ายไว้ว่าสร้างจาก AI แบบนี้โอเคเลยเข้าใจป่ะ ไม่งั้นโอ้โห งามจังเลยปลูกยังไงให้ได้แบบนี้บางคนก็ดูไปซื้อจากตลาดมาเขียวสดแข็งแรงเลยเอามาใส่กระถางแล้ววาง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 แล้วมาถ่ายว่านี่วิธีการปลูกให้ได้ผลติดผลอะไรแบบ ซึ่งบางทีเห็นแล้วมันก็น่าสงสาร เขาไม่ได้หลอกแค่ตัวเอง เขาหลอกประชาชนซึ่งมันเป็นการสะสมกรรมไม่ดีเลย ทุกวันนี้เราพยายามรักษาศีลห้าให้ได้นะแต่มันขาดอย่างที่บอกมันขาดข้อแรกก่อนเลย <laughs> กำลังทำน้ำหมักไล่แมลง อันนี้ไล่นะไม่ใช่ฆ่านะถ้าฆ่าต้องเป็น อะไรนะ ใบน้อยหน่า กับใบ ขี้เหล็กที่มีการวิจัยป่ะ เขาไปทำกำจัดปลวกไง อ่ะทำไปเถอะ แต่อย่าไปคาดหวังเกี่ยวกับรายได้เลย เพราะ มั่นใจเลยว่ารายได้ของพวกเรา มันถูกจำกัดไปเรียบร้อย นะ หลายๆช่องเลิกทำไปหมดแล้ว <laughs> คือเลิกทำหยุดทำ เราแนะนำเลยทำต่อไป เอาช่องของเราเนี่ยถ้าเกิดมีสินค้าในมือ เราสามารถเป็นช่องทาง ทำมาหากินได้เลยเข้าใจไหมสมมติเรามีสินค้าในมือแล้วเราก็ เอาช่องเราเนี่ยแหละ นั่นแหละโปรโมทสินค้าของเรา เข้าใจไหมว่าทุกแพลตฟอร์มมันจะมีการแก้ไขปรับปรุงอัลกอริทึมนู่นนี่นี่นั่นอย่างต่อเนื่อง มันแข่งขันกันสูงมากเลยทุกแพลตฟอร์มเลย แต่ที่เห็นคือมีการจำกัด รายได้ จำกัดยอดวิว คืออันไหนที่มีการแชร์เยอะๆเหมือนเราจะถูกบล็อกเอาไว้ freeze เอาไว้ ให้สังเกตดีๆเพราะเราเป็นคนที่ชอบสังเกต ในพวก Analytics พวกข้อมูลวิเคราะห์ เราจะคอยสังเกตไง ว่าทำไม ยอด sub ยอดวิว มันก็มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดอ่ะ เนี่ยทุกคนจะต้องรู้จัก YT Studio นะ เห็นปะ เนี่ยอย่างช่องต้อมปลูกผักกินเองเห็นไหม ตัวเนี้ยไป10,000 กว่าซับแล้ว แต่เวลา ยังไม่ผ่าน 4,000 ชั่วโมงเลยคือใกล้ถึง 4,000 ชั่วโมงมันก็พอไม่ถึงมันก็เริ่มนับใหม่ไง เห็นปะแล้วดูยอดวิว เห็นปะ มันไม่ balance กันอะ ต้อมจริงๆช่องนี้เป็นช่องที่ เราทำช่องให้พี่สาวนะตุ้มปลูกผักกินเองทีนี้พี่สาวเขาไม่มีเวลาไง เราก็เลย ยึดช่องมา มาทำเอง ซึ่ง เราไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่ เพราะว่าโอกาสที่จะผ่านยากมากแล้ว อย่างที่บอกอ่ะ พี่ยูเขาก็ อุดรอยรั่วช่องโหว่ต่างๆที่ คนที่เก่งทางด้านไอที เขา หาเงิน บนโลกออนไลน์ เขาจะมีเทคนิคต่างๆในการหาเงินไงเข้าใจป่ะพวกเก่งทางด้านไอทีเขาจะรู้วิธี ในการที่จะขโมยเหรียญของทุกแพลตฟอร์ม เพราะฉะนั้น เจ้าของแพลตฟอร์มเขาจะต้องมีการแก้ไข ปรับปรุง ต้องให้ทันไอ้พวกเนี้ยไอ้กลุ่มพวกเนี้ย ให้ได้มันก็เลยมีผลต่อช่องพวกเรา อย่าไปคาดหวังว่าเราจะได้เงิน มากมายจาก พวกแพลตฟอร์มหลายๆคนก็อาจจะไปเล่น TikTok ใช่ไหม TikTok ซึ่งถามว่ามันยากไหม เรื่องรายได้มันก็ยากเหมือนกันแหละFacebook ก็เหมือนกันถ้าเราไม่ใช่คนมีชื่อเสียงไม่ใช่คนที่แบบว่า คือไม่ใช่ดารานักร้องนักแสดง มันยากนะ ที่เราจะได้เงินต่อเดือนน่ะ ใช่ป่ะ เพราะว่าดาราคนมีชื่อเสียงเขาจะมี FC ของเขาอยู่แล้ว ส่วนคนธรรมดาอย่างพวกเราอ่ะ เอาแค่ หลายคนที่เคยจ่ายเงินยิงแอดอ่ะ เราก็เคยหมดไป 3,400 ได้มา25 เหรียญ นะ600 กว่าบาท <laughs> ฮะ เห็นป่ะ หมดไป 3,400 อ่ะเดือนต่อไปเนี่ยที่ยิงอ่ะมันก็ได้แค่นั้นอ่ะ มันไม่คุ้ม มันใช้เทคนิคลวงล่อพวกเราให้เราอ่ะ ไปจ่ายค่า YouTube Premium ดูโฆษณาโดย ดูคลิปวิดีโอโดยที่ไม่อะไร ไม่มีโฆษณามาคั่น หลอกให้เราเสียเงินทุกเดือนเลย นี่ ได้6 account นะคะอะไรเงี้ย แล้วมันสารพัดวิธีที่จะให้พวกเรา ทำนู่นทำนี่ทำนี่ทำนั่น เห็นป่ะดูแล้วก็ลงท้าย เวลาดูคลิปแล้วก็ ลง ระบุเวลาด้วยว่าดูจบคลิปจริงๆมันแค่เป็นอะไรรู้ไหม มันเป็นจิตวิทยาเฉย มันไม่มีผลอะไร หลายคนอุ้ยดูคลิปแล้วจบด้วยมันแค่เลื่อน cursor ไปอ่ะ จบ ดูสิว่าเขาลงคลิปไปทั้งหมดเท่าไหร่ก็เอามา ดูเสร็จก็เอามาลงแค่นั้นเอง ลงว่าสมมติ20 นาทีก็ลง 20.22 นาทีจริงๆเขาดูไม่จบคลิปหรอก หลายๆอย่างที่พวกแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยมันให้นู่นให้นี่มันให้ทำนู่นนี่นี่นี่นั่นใช่ไหม ถ้าเป็นพวกเราอะ ทำตามทุกสิ่งทุกอย่างแล้วมันก็ยังไม่ได้หรอก บอกเลย ขนาดคลิปที่มีการแชร์เยอะๆๆๆๆก็ลองย้อนไปดูดิ ว่ามันเหมือนถูกฟรีซถูกบล็อกเอาไว้อยู่แค่นั้นน่ะ แล้วก็ไม่ขยายต่อถึงแม้จะขยายต่อเหรียญก็ไม่ขึ้น อันนี้แบ่งปันประสบการณ์ทั้ง3ช่องอะนะ ที่เรามีรายได้ทั้ง3ช่อง เพื่อที่ทุกคนจะได้รู้ว่า ปัจจุบันนี้การหารายได้จาก YouTube จากทุกแพลตฟอร์ม มันยากต้องมีสินค้าและบริการในมือ แล้วก็อาศัยแพลตฟอร์มเนี่ย เพิ่มยอดขาย ไปแล้ว หนึ่งสมองสองมือทำเดี๋ยวรอรุ่นเนี่ย หนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้ไปตรวจสุขภาพร่างกายแล้วก็อย่าลืมตรวจสุขภาพดวงตาด้วยเด้อ เนี่ยทำไปเล่าไปเงี้ยเล่าประสบการณ์ไปแล้วทุกวันนี้นะใครคลิปยาวๆสมัยก่อนคลิปยาวๆเหรียญขึ้นดีแต่ตอนนี้ไม่ใช่นะ ตอนนี้ไม่ใช่ละ คือมันมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆอ่ะ อยากบอกแค่นี้แหละ หิวข้าวแล้วไปเลยเด้อ แค่นี้นะ